ครูจะให้เธอแสดงผลงานบนเวทีพร้อมทั้ง present ด้วยนะจ๊ะ
ครูเพลินคะ present เนี่ยมันซ้ำๆ มันจะไม่น่าเบื่อเกินไปหรอคะ
ครูก็คิดอยู่เหมือนกันนะ งั้น ให้มีวาดรูปโชว์บนเวทีไปเลย
เออ ครูคะ มิวว่า คงไม่มีใครอยากดูมั้งคะ
เห็นไหมมีแต่คนอยากเห็น ถ้าเราประชาสัมพันธ์ออกไปแบบนี้ รับรองว่าทุกคนก็ต้องอยากเห็น ครูจะบอกสมาคมศิลปกรรมสยาม นักข่าว แล้วก็นักเรียนโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งสมาคมที่จัดอันดับโรงเรียน เผื่อถ้าเขามาเห็นเนี่ย เราอาจจะได้แชมป์สมัยที่สองก็ได้
แนนโนว่าเราไลฟ์ด้วยดีไหมคะ
ใช่ ไลฟ์เราต้องไลฟ์ให้โลกได้รู้ ผ่าน Facebook ของโรงเรียน ตายแล้วมิว คราวนี้เธอจะดังระดับประเทศเลยนะ
แนนโน นี่ แกทำแบบนี้ทำไมอ่ะ แกก็รู้นี่ว่า
มิวกลัวอะไรอ่ะ มิวเป็นอัจฉริยะแล้วนะ
อัจฉริยะบ้าบออะไรกัน แกตั้งใจแกล้งฉัน
แกล้งอะไรหรอ
แกล้งอะไร ก็ แกมายุ่งกับฉันทำไม ทำไมไม่ไปจัดการปุ้ย
มิว แนนโนไม่ได้แกล้งใครทั้งนั้นแหละ มิวเองไม่ใช่หรอ ที่อยากเป็นอัจฉริยะ อยากมีชื่อเสียง แนนโนแค่ช่วย ทำอะไรผิดอ่ะ
อี
ไม่ต้องมาโทษแนนโนเลยนะ
ทำเหี้ยใครไว้บ้างรู้ตัวบ้างปะ
มิว โชคดีนะจ๊ะ
อี